แต่เพื่อความสง่างามคุณควรจะลาออกจากสวเลยนะ ไปเป็นอาสาสมัคร สิทธิมนุษยชนประจำกัมพูชานู่นไป ไปเลย นักสิทธิมนุษยชนสองท่านนะครับ คุณอังคณากับคุณอะไรก็ไม่รู้ไม่อยากจะจำชื่อนะครับ ออกมาบอกว่าการกระทำอย่างเงี้ยมันขัดหลักสิทธิมนุษยชน มันผิดกฎหมายตรงไหนอะนะครับมันผิดกฎหมายตรงไหนอะนะครับ มันสงครามจิตวิทยา เราไม่ได้ไปพ่นกระสุนใส่เขา ไม่ใช่ไปจับทำร้ายประชาชนชาวกัมพูชา เราแค่เปิดเสียงหนังกลางแปลงโว้ยนะมันจะหนังผีมั่ง มีเสียงหมาหอนเสียงเครื่องบินเสียงอะไรมันก็ภาพยนตร์ มันไม่ใช่ของจริง มันผิดกฎหมายตรงไหนท่านเอามาสิ แล้วดันเอาไปโพสต์เห็นใจเขมรนะครับ ว่าเราเนี่ยทำอย่างเงี้ยมันละเมิดสิทธิมนุษยชน คุณจะออกมาแก้ตัวอย่างไงก็ช่างว่าคุณแปลมาจากไอ้นักสิทธิมนุษยชนของกัมพูชา เขาร้องเรียนไป แต่เจตนาคุณทำอะไรคุณย่อมรู้ดีแก่ใจ ก็สะใจคุณแล้วนี่ กัมพูชาฮุนเซนฮุนมาเน็ตจะให้รางวัลประชาชนคนเขมรดีเด่นแล้วนี่นะ คุณเป็นคนไทยนะ กินเงินเดือนประเทศไทยนะมีหน้ามีตาอยู่ในสังคมก็ประเทศไทยนะเห็นแก่ประเทศไทยนะเฮ้ยจะเรียกร้องอะไรก็โตจนป่านนี้แล้วมันน่าจะรู้ต้องมีสามัญสำนึกว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำไปทำให้เขมรมันได้ใจว่าขนาดคนไทยเขายังด่าคนไทยด้วยกันเลย <laughs> ก็มีคุณอังคณาเท่านั้นแหละที่มาต่อว่าคนไทยว่าทำไม่ถูกมีแต่เขาชื่นชมที่ทหารทำนะครับท่านพลตรีเบญจพลท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งคุณกันจอมพลังทำต่อไปเถอะครับไม่ได้หนักหัวใครนะครับเราฉายหนังให้ทหารเราดูหรือมึงจะห้ามฉายหนังอีกอะมันผิดกฎหมายข้อไหนคุณก็ว่ามาเลยนะครับอย่าไปโพสต์ข้างๆเคียงๆไม่ดีไม่เข้าท่าวันนี้มีการประชุมที่มาเลเซียประชุมสามฝ่ายสี่ฝ่ายไทยเขมรนะครับมีตัวกลางประเทศใหญ่ๆมาเป็นตัวกลาง ผมมั่นใจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะครับ ผมมั่นใจนะครับ มั่นใจว่าไม่เสียทีให้เขมรแน่ นะครับไม่เสียทีให้เขมรแน่ ไอ้เขมรมันใจจะขาดแล้ว อยากดีกับประเทศไทยอยากจะเปิดด่าน แต่นิสัยคุณที่แสดงออกเนี่ย มันคนอยากดีด้วยเหรอ เอารถถังออกมาโชว์เอาปืนใหญ่เอาจรวด ออกมาโชว์ แล้วก็บอกโพสต์มาว่ากำลังจะเคลื่อนย้ายไปประจำชายแดน เฮ้ยอย่างนี้คนมันจะคุยดีกันเหรอ นะครับ คนมันจะคุยดีกันเหรอ ผมว่า ฮุนเซนฮุนมาเน็ตถ้าเกิดว่าคุณดำเนินกลยุทธ์แบบนี้ มันจะทำให้ เราจะต้องตัดญาติขาดมิตรกันนะ นะครับ ผมพูดเรื่องคุณอังคณาอีกที ผมออกมาเรียกร้อง ตั้งแต่ เริ่มปะทะกันใหม่ๆนะครับว่า มีเด็กคนหนึ่ง เด็กผู้ชายตายในอ้อมกอดของยายเลย น่าสงสารมาก เขมรแม่นยิง บี เอ็น ยี่สิบเอ็ด ใส่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเสียชีวิตไปตกแปดคน ทั้งเด็กทั้งผู้หญิงตายทั้งครอบครัวเลย ผมก็เรียกร้องให้นักสิทธิมนุษยชนเนี่ย เรียกร้อง ช่วยเหลือคนไทยประชาชนคนไทยเป็นพลเรือนที่โดนทหารเขมรมัน เข่นฆ่ายิงจรวดใส่เรา คุณเงียบ คุณเงียบ ไม่ทำ อีที่จะทำนี่ไม่ทำ นะครับ แถมออกมาแก้ตัวว่า ไทยก็ ตอบโต้ เอาเครื่องบินไปทิ้งระเบิดเขาทันที ที่ไปทิ้งเนี่ยไม่ใช่อยู่เฉยๆเอาเครื่องบินไปทิ้งเขานะมันยิงใส่เราชิบหายไว้ป่วงอย่างนั้นน่ะ เราต้องไประงับยับยั้งจุดต้นเหตุจุดที่มึงปล่อย กระสุนปล่อยจรวดมาใส่เรา โอ้ยแม่นพูดอะไรก็เข้าข้างเขมรตลอดผมว่าคุณแม่นย้ายไปอยู่เขมรเถอะวะ คุณย้ายไปอยู่เขมรเถอะอย่าอยู่เลยไอ้ห่า ประเทศไทยเนี่ยคุณย้ายไปอยู่เขมรเถอะ จะได้ไปเรียกร้องได้เต็มที่ไง นี่คุณกินเงินเดือนประเทศไทยอยู่นะภาษีประชาชนคนไทยอยู่นะ แถมมีหน้ามีตามีเกียรติได้เป็นสวด้วย คุณย้ายไปอยู่โน่นเถอะ อย่าอยู่เลยประเทศไทยอะนะครับ ย้ายไปเถอะ ไม่เข้าท่าจริงๆเลย ไอ้ห่า ผมก็ไม่อยากไปโต้เถียงกับผู้หญิงอะนะ นะครับ อีกคนก็ผู้ชายเป็นที่ปรึกษา สมาคมอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่ได้แฮปปี้กับไอ้สมาคมห่านี่หรอก นะครับ เห็นด้วยกับอังคณา ว่าประเทศไทยทำนะผิด แหมตรรกะความคิดพวกคุณไอ้เหี้ยไม่น่าเป็นคนไทยอ่ะ นะ ผมว่าคุณไปอยู่เขมรเถอะเพราะคุณกินเงินเดือนไอ้มูลนิธิสมาคมไอ้ฮูเมนไลท์วอทหาอะไรเนี่ยนะครับ โอนสัญชาติไปอยู่เขมรเถอะ ขอโทษที่พูดแรง ผมก็ออกมาด่าอย่างเงี้ย นะตั้งแต่อาจารย์ที่เทิดทูนเขมรแล้ว นะครับ อาจารย์ชื่ออาจารย์อะไรก็ไม่รู้นะครับไอ้นักประวัติศาสตร์จอมปลอมหาอะไรเนี่ยนะครับ ผมก็ออกมาด่า ไอ้มรกต พยัคฆ์ประโคนผมก็ออกมาด่าอย่างเงี้ยนะครับอย่าต้องให้ด่าคุณอีกสองคนเลยปรับตัวซะนะ ปรับตัวซะนะไม่นั้นจะเริ่มด่าแรงแล้วนะเดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยไปด่าผู้หญิง แต่เพื่อความสง่างามคุณควรจะลาออกจากสวเลยนะ ไปเป็นอาสาสมัคร สิทธิมนุษยชนประจำกัมพูชานู่นไป ไปเลย ใครมาโพสต์ก็ไม่รู้ว่าให้รวมชื่อกันเรียกร้องให้ถอดถอนสว ผมเห็นด้วยนะ ถ้าเขาไปลงชื่อผมจะไปลงชื่อด้วยนะครับ ผมเห็นด้วยครับถ้าเกิดว่าคุณอังคณาจะลาออกจากสว แล้วก็อย่าอยู่ประเทศไทยเลยครับ อย่าอยู่ประเทศไทยเลยเพราะว่าประเทศไทยมันทำอะไรน่าเกลียดน่าชังในสายตาคุณเหลือเกินนะครับไม่ว่าตำรวจทหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจะปราบ ปรามคนร้ายในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้คุณก็ร้องเรียน เรียกร้องที่ตำรวจทหารโดนลอบโจมตีโดนดักยิงโดนวางระเบิด ประชาชนตายไปห้าพันกว่าคนคุณไม่ออกมาเรียกร้อง คุณไม่ออกมาเรียกร้องเรียกร้องให้แต่โจร นะครับเรียกร้องให้แต่โจร นะครับ ไม่เข้าท่าเลยนะครับ เขารวมตัวกัน มันมีช่องทางผมก็ยังไม่ได้ศึกษากฎหมายนะครับถ้ารวมตัวกันแล้วก็ขอให้ ปลดสวได้ผมจะไปลงชื่อด้วยคนนะครับ ใครเป็นหัวขบวนก็นัดเลยนะครับนัดเลยนะครับผมจะไปปรากฏตัวนะครับ จะไปไลฟ์สดเชิญชวนประชาชนให้กัน ออกไปรวมตัวเรียกร้อง ลงชื่อกัน สองหมื่นชื่อ นะครับสองหมื่นชื่อส่งผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับว่าการกระทำของท่านเนี่ย ขาดคุณสมบัติการเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือเปล่า โอ้ย ผมว่ามันเกินแล้วครับนะครับมันเกินแล้วครับตอนเนี้ย เขารวยแล้วนะคุณอังคณาเนี่ย เก็บค่าจอดรถทัวร์คันละสิบบาทเนี่ยผมว่าแม่นได้กี่ล้านแล้วก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าได้กี่ล้านแล้วนะครับ คุณอย่าทำอย่างนี้เลยนะครับหวังดีกับประเทศไทยจริงๆมีอะไรมันจะ ทำให้เราเสียเปรียบ ก็กระซิบบอกกันโทรศัพท์บอกกันนะครับว่าเปลี่ยนวิธีได้ไหมอะไรได้ไหม นะ ก็ทำดิถ้ามีหัวใจรักชาติมีหัวใจว่าเราเป็นคนไทยแผ่นดินไทยคุ้มกะลาหัวให้เราได้อยู่ได้กินเนี่ยนะครับ ครั้งแรกมีเสียงไปเปิดผมก็บอกมันหนังกลางแปลงนะครับเขาก็พัฒนามีจอหนังขึ้นมานะครับ พวกเราก็บอกกันที่เราคนไทยนี่ อย่าไปเข้าข้างเขมร นะครับ คุณก็ออกมาเรียกร้องทีงแหละ ผมก็บอกว่าตัดความช่วยเหลือกัมพูชาไปเลยนะครับไม่ว่าจะไปสร้างถนนงบประมาณนะครับไม่ว่าจะงบ ให้เด็กกัมพูชาได้เรียนฟรีคุณก็ออกมาต่อต้าน ไอ้หากคนไทยยังไม่มีที่เรียนเลย คนไทยยังต้องกู้เรียนเลยกู้กยศ ยังไม่มีจะแดกเลยเสือกไปเห็นใจเขมร เอาไอ้งบนั้นไปให้คนยากคนจน ได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือดีกว่างบมันตั้งเยอะนี่นะครับ ผมไม่เข้าใจคุณไปเห็นใจแต่คนที่มันเป็นศัตรูกับประเทศไทยเป็นศัตรูกับความสงบของประชาชนคนไทย นะครับ มันเปลืองเงินเดือนหลวงนะ ใหญ่นะครับ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยนะครับใหญ่นะครับเป็นองค์กรอิสระด้วยนะครับแต่คนอื่นๆเขาก็ดี นะครับก็เห็นคุณเนี่ยนะฮะคุณอังคณา พอเลิก พูด มันทำให้อารมณ์ขึ้นนะครับ